ซันซิลนาโนคอมเพล็กซ์ เรโซนา
เอาละครับ และตอนนี้นะครับได้ถึงช่วงสำคัญแล้วนะฮะที่จะประกาศผลนะครับผู้ที่จะเข้ารอบนะฮะในรอบ final ครับเราจะมีการคัดเลือกเพียงแค่2ทีมเท่านั้นนะครับโดยทีมแรกนะครับจะคัดเลือกจากคะแนนโหวตนะฮะสูงที่สุดเลยนะครับจากประชาชนที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ทั่วประเทศครับ และทีมที่จะเข้าสู่รอบ final นะครับทีมแรกได้แก่ TGT 0 0 7ครับคุณเอกสรวิทย์ครับ โอ้โห สุดยอดมากนะฮะ และนี่คือผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงที่สุดนะฮะของประชาชนทั้งประเทศเลยครับนะครับ
เรียกว่านะครับประเดิมรอบ semi-final วันนี้นะครับ คุณเอกนี่แหละครับคะแนนโหวตสูงสุด top vote เลย
นะฮะยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเอาแล้วนะฮะผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะ1ทีมนะครับเราจะเหลืออีก1ทีมนะฮะ
ครับ
โดย1ทีมนี้เนี่ยนะครับจะต้องถูกคัดเลือกนะครับโดยคณะกรรมการของเรานะครับแล้วก็เราจะเลือกนะฮะ2ทีมครับที่มีคะแนนที่มากที่สุดในลำดับต่อมานะฮะ พร้อมไหมครับ
โดยเราจะประกาศแบบไม่เรียงลำดับนะครับเราจะประกาศ2ทีมนั้นให้คุณผู้ชมทราบก่อนและ2ทีมนั้นคือ TGT 0 TGT 01ครับ
The Zoo Thailand นั่นเองนะครับโอ้โห
ยังเหลืออีกหนึ่งทีมนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งทีมที่ต้องออกมาและให้คณะกรรมการทั้ง3ท่านตัดสินใจอีกที
ครับ
และทีมที่2นั้นคือ TGT 0 TGT 03 ครับ
ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับทุกทีมด้วยนะฮะขอแสดงความขอบคุณจริงๆนะฮะ
เอาละครับ
ถือว่าทุกทีมได้แสดงความสามารถเต็มที่นะครับ แล้วก็ เยี่ยมยอดจริงครับนะฮะ
แต่ที่อยู่ตรงข้างเรานะครับไม่ว่าจะเป็น TGT 01 และ TGT 03 นะครับ ทั้ง 3 ท่านจะเป็นผู้ตัดสินว่าใครที่จะได้ผ่านเข้าไปในรอบ final ครับ
เอาละครับ ถ้าเกิดว่า ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ผมขอเริ่มจาก คุณเบนซ์พรชิตาเลยครับ
โอ้ยลำบากใจจัง <laughs> คือจะบอกว่าโชว์ดีทั้งสองทีมนะคะ ก็สำหรับ น้องเฟิร์สเนี่ยต้องบอกว่าคราวที่แล้วน้องเฟิร์สก็ทำไว้ดีมาก ครั้งนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่มันก็ไม่รู้ว่าคราวหน้าน้องเฟิร์สจะเลือกเพลงอะไรมาร้องให้เราฟังเพราะเพลงสองเพลงที่เลือกมายากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับเดอะซูเนี่ย คราวที่แล้วเราก็ประทับใจ คราวนี้เราก็ประทับใจ แต่เราก็ไม่รู้อีกว่า จะทำยังไงให้คุณมีอะไรโชว์ให้เราได้ดูอีก เอาเป็นว่าเป็นขอเลือก ให้เลือกน้องเฟิร์นแล้วกันค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้น้องเฟิร์สมี1คะแนนแล้วนะครับ น้องเฟิร์สต้องการอีกคะแนนเดียวเท่านั้นครับ
แต่ว่า The Zoo Thailand อย่าเพิ่งถอดใจนะฮะเพราะว่าอีก 2 คะแนนนะครับ อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะครับ
ต้องถามคุณนิรุตสิริจันยาเลยครับ
เชิญครับ
ผมได้พูดไปแล้วว่าน้องเฟิร์สนั้นทำให้ผมเห็นถึง เด็กตัวเล็กๆในอดีตมา แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ผมเห็นหญิงสาวที่มีอนาคตที่สดใส ข้างหน้า แต่ว่าข้างหน้านะคุณจะต้องไปอีกหลายๆด่าน แล้วก็จะไปเจอกับสังคมที่เป็นจริง ผมก็ไม่คิดว่าน้องเฟิร์สจะร้องสู้กับใครได้อีก และยังมีอีกหลายรอบที่จะต้องไปถึงตรงนั้น แล้วก็การที่ร้องแล้วก็เปล่งเสียงที่มีพลังออกมาแค่นี้มันก็ยังไม่พอหรือจะมามีเดินบนปุยเมฆแค่นี้ มันก็ยังคงยังจะไม่พอ เพราะว่ามันก็ยังต้องมีอีกหลายหลายด่านกว่าจะไปถึงจุดที่เราจะต้องไปถึง และหลังจากนั้นคุณก็ต้องต่อไปสู่อาชีพ ส่วนทางซูนี่ก็อย่างที่พูดไปแล้วว่าคุณมีความตั้งใจมากกว่าครั้งที่แล้ว ความสนุกสนานก็เหมือนกับว่าคุณได้ปลดปล่อย ก็เช่นเดียวกันอีกว่าเราก็ยังมีคนที่เต้นอีกหลายอย่างหลายแบบซึ่งแตกต่างไปกับคุณ แล้วเขาก็ปลดปล่อยพลังออกมาในรอบคัดเลือกไปแล้ว งั้นตัดสินเลยดีกว่านะครับ ผมขอเลือกน้องเฟิร์สครับ
และเราก็ได้นะครับสองทีมที่จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบ final นะครับ
ใช่แล้วครับ
คุณเอกและน้องเฟิร์สครับ
ขอเชิญเลยนะฮะด้านนี้เลยฮะด้านนี้ฮะน้องเฟิร์สด้านนี้ครับ
ขอบคุณเดอะซูนะครับ ขอเสียงกับเดอะซู
แล้วก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราอยากจะฟังนะฮะความคิดเห็นของพี่พิญโยนะครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ครับ
ใจจริงคือผมอยากจะให้เด็กไทยเราทำงานเป็นทีมแบบ The Zoo Thailand เนี่ยนะครับ แต่บางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่า เมื่อเราเล่นเป็นทีม แต่สู้หนึ่งเดียวไม่ได้ ผมก็ต้องเลือกน้องเฟิร์สเหมือนกันครับ
ถือว่าเป็นเอกฉันท์นะครับ
เอกฉันท์นะครับ เอาละฮะและนี่คือ2ทีมนะฮะ2ทีม2คนนะครับที่มีคะแนนโหวตเนี่ยนะฮะสูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าเยี่ยมยอดจริงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะติดตามได้นะครับสำหรับรายการของเราทุกสัปดาห์เนี่ยนะครับบอกเลยนะครับว่าสำหรับรอบ final เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันเนี่ยนะฮะเพื่อหาสุดยอดของเราเนี่ยนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เงินรางวัลนะครับ5 ล้านบาทนะฮะคอนโดแอปแสพหลโยธินพาร์คนะครับแล้วก็รถยนต์ Mazda 3 นะฮะ แฮชแท็กนะครับแฮชแบ็กฮะขอไปครับ 2.0 นะฮะลิตรใหม่นะครับแล้วก็รวมทั้งหมดนะครับ10 ล้านบาทครับ
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่โหวตเข้ามานะครับ นอกจากได้ลุ้นรางวัลทุกสัปดาห์แล้วนะครับ ในสัปดาห์สุดท้ายนะครับคอนโดแอสแท็กพหลโยธินพาร์ค
ครับ
1ห้อง 1 รางวัลนะครับ รางวัลใหญ่ที่สุดนะครับ ได้เหมือนกับผู้ชนะเลิศเลย แล้วก็รถยนต์ Mazda 3 ซีดาน 2.0 ลิตรใหม่นะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า4 รางวัล โทรศัพท์มือถือ AIS BlackBerry Torch นะครับ1เครื่องเช่นกันนะครับ อย่าลืมโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
แล้วก็สำหรับผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอยากจะเข้ามาชมในห้องส่งสดๆแบบนี้นะครับสามารถที่จะกดโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับ1142นะฮะเรียกซันซิลครับ
แน่นอนครับทั้งสองท่านนะครับ เส้นทางอีกยาวไกลครับ และนี่ก็คือ Thailand's Got Talent ครับ สวัสดีครับ